ผมก็มีความรู้สึกเจ็บ ปุ้ย L กฮเคลื่อนไหวหลังลดสถานะลำไยเหลือแค่พี่น้อง หลังจากปุ้ย L กฮนักร้องดัง โพสต์แจ้งสถานะกับลำไยไหทองคำเหลือสถานะแค่พี่ชายน้องสาวหลังจากลำไยไหทองคำต้องเจอกระแสข่าวดราม่าและข่าวฉาวที่ถาโถมเข้ามา ล่าสุดปุ้ย L.กฮเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ข้อความระบุว่ากำลังใจที่ผมพอจะตอบแทนคืนกลับให้ทุกๆคนได้บ้างเคยมีคนที่รู้จักสนิทกับผมหลายๆคน ชอบมาปรึกษาว่าเขาท้อมากๆบางครั้งเขาไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วเพราะภาระเขาหนักปัญหาชีวิตเยอะไร้คนเข้าใจเขาแบกรับไม่ไหว ผมเลยบอกเขาว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ไหวถ้าจะคิดสั้นก็คิดไปผมไม่ห้ามแต่ยังมีคนอีกหลายๆคนที่อยากเดินได้อยากยิ้มได้ อยากมีดวงตาที่ได้มองเห็นใบหน้าคนที่เขารักอยากได้ยินเสียงคนรอบๆตัวเขาแค่สักหนึ่งนาทีอยากได้ลิ้มรสชาติของอาหารว่า เปรี้ยวหวานมันเค็มว่าเป็นอย่างไร บางคนอยากจะแค่ลุกขึ้นมาเดินได้แค่ 2-3 ก้าวต่อวันซึ่งคนที่เขาเดินไม่ได้เขาคงนอนคิดว่าถ้าเขาลุก ขึ้นมาเดินได้เขาคงจะอยากเดินไม่หยุดแต่เรายังเดินได้ปกติเรากลับไม่อยากเดินเรายังกินได้รับรสได้ปกติเรากลับไม่อยากกิน เรายังยิ้มได้ปกติเรากลับไม่อยากยิ้มเรายังมีหูที่รับฟังเสียงได้ปกติแต่เรากลับไม่อยากได้ยิน เรามีดวงตาที่ยังมองเห็นหน้าคนที่เรารัก แต่เรากลับไม่อยากมองเรายังเลือกที่จะมีชีวิตได้แต่เรากลับไม่อยากมีส่วนคนที่กำลังจะสูญเสียชีวิตเขาพยายามยื้อทุกอย่างยอมเสียทุกอย่างเพื่อที่จะอยากจะรักษาชีวิตเอาไว้สุดท้ายทุกคนที่ผมพูดเรื่องนี้ให้ฟังยังมีชีวิตอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมขอขอบคุณทุกๆคนที่รักและเอ็นดูผมกำลังใจจากทุกๆคนยิ่งทำให้ผมมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาล ขอบคุณมากๆนะครับส่วนตัวผมก็มีความรู้สึกเจ็บสุขทุกข์เหมือนกับทุกๆคนผมมีเลือดมีเนื้อมีหัวใจเหมือนกับทุกๆคน แต่ในเมื่อผมเลือกที่จะเดินมาบนเส้นทางอาชีพคนสาธารณะแล้วผมก็ต้องนิ่งและอดทนให้ได้เยอะที่สุดอาชีพแบบผมพร้อมรับทุกคำวิจารณ์และคำตำหนิพร้อมรับคำชมและคำยินดีและน้อมยินดีรับทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับสุพรรณษาเวชกามาเกิดวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2541 ชื่อเล่นอ้ายหรือที่รู้จักกันในชื่อลำไยไหทองคำเป็นนักร้องลูกทุ่งนักแสดงพิธีกรชาวไทยมีผลงานที่มีชื่อเสียงคือเพลงผู้สาวขาเลาะและพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์อาซากิสินค้าหูฟังและอุปกรณ์ไอทีลำไยไหทองคำ สุพรรณษาเวชกามาชื่อเล่นว่าอ้ายเป็นบุตรสาวของสมชายเวชกามากับหนูแดงคลังมนตรีเกิดที่บ้านผักเผ็ดตำบลน้ำคาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครอบครัวมีฐานะยากจนและย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครเร่ขายของตามสถานบันเทิงยามราตรี เป็นอาชีพเสริมตั้งแต่ชั้นอนุบาล จากนั้นได้เข้ารับการศึกษาในชั้นประถมที่โรงเรียนวัดยางสุทธาราม เขตบางกอกน้อย และเริ่มเข้าสู่วงการดนตรีจากการรับงานกับวงอิเล็กโทน ตอนเรียนป. 0.4 โดยทำหน้าที่ร้องเพลงและแดนเซอร์ ต่อมาก็กลายมาเป็นหมอลำซิ่งเดินสายร้องเพลงจนพบกับประจักษ์ชัย นวรัตน์และได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด และเขาตั้งชื่อให้เธอว่าลำไยไหทองคำจุดที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักคือ เพลงผู้สาวขาเลาะโดยมีทั้งผู้นิยมชมชอบและวิจารณ์การแต่งกายโดยเธอให้สัมภาษณ์ว่าพฤติกรรมบนเวทีเป็นเพียงการแสดง เมื่อมีคนจ้างเล่นก็ต้องทำให้เต็มที่และทำไปเพื่อเลี้ยงปากท้อง